นี่ไงมันอ่านว่า ออะอะรอไอไรอะไรเห็นไหม
แล้วมันอ่านว่าอะไร
นี่ไงพ่อลองอ่านดูดิ ออะอะ รอไอไรอะไร
อ่าแล้วหนูมาถามพ่อทำไมอ่ะหนูก็อ่านได้นี่อ่าลองอ่านเลย
เอออะอะรอไอไร อะไร
แล้วมันอ่านว่าอะไรคะ
มันอ่านว่าอะไร
แล้วหนูถามพ่อทำไมเล่าพ่อถามหนูก่อนอื่นพ่อถามหนูว่าอะไรพ่อถามหนูว่าอ่านว่าอะไรแล้วหนูก็บอกพ่อว่า
อ่านว่าอะไร
แล้วหนูมาถามพ่อทำไมเล่า พ่อถามหนูก่อน
นี่ไงลองดูดิ ลองอ่านดูดิ
พ่อถามว่าเนี่ยมันอ่านว่าอะไรแล้วหนูบอกว่าอะไร
ออะอะ รออะไรอะไร ที่จริงมันคืออะไรนะ
อ้าวแล้วหนูมาถามพ่ออีกแล้วพ่อจะรู้ไหมล่ะโอ๊ยน่าเบื่อโก๊ก
ลองอ่านดูดิ ลองอ่านดูดิคะพ่อ
ออะอะรออะไร
อะไร
อะไร
ใช่ไหม
แล้วมันอ่านว่าอะไร
มันอ่านว่า อะไร
อืม
ใช่มันอ่านว่าอะไรพ่อลองอ่านแล้วเมื่อกี้
ออะอะรออะไรเออจริงด้วย
<laughs>